ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสามศูนย์หนึ่งไอ้สวะนี่จบแล้ว เมื่ออินเผิงพูดจบ ทันใดนั้นลมปราณอันแข็งแกร่งบนตัวก็ถูกปลดปล่อยออกมา เมื่อลมปราณถูกปล่อยออกมาทำให้ทุกคนรอบๆส่งเสียงออกมาอย่างตกใจ ต่างพากันเบิกตาโตหน้าเปลี่ยนสีและพากันถอยไปด้านหลัง บางคนอดทอดถอนใจไม่ได้ นี่คือคุณชายอินเผิงเชียวนะ ลมปราณแข็งแกร่งขนาดนี้ ผลการฝึกตนอย่างน้อยต้องยาทองระดับสอง แน่นอนอยู่แล้ว ดูเหมือนว่าจะไม่ห่างจากยาทองระดับสามสักเท่าไหร่ ไม่เสียแรงที่เป็นศิษย์อัจฉริยะคนสำคัญของสำนักใหญ่ระดับสำนักเต๋าเฉินเซียว แข็งแกร่งมาก ดูสิสวะที่ชื่อหลินหยุนตกใจจนมึนไปหมดแล้ว เฮ้อเหอเป็นเรื่องปกติไม่ใช่เหรอ ถึงไอ้สวะนี่มีลมปราณผลการฝึกตนอยู่บ้าง แต่อ่อนได้มาก น่าจะแค่แดนฝึกพลังระยะกลางที่ไม่เก่ง อย่าว่าแต่ยอดฝีมือยาทองอย่างคุณชายอินเผิงเลย แค่แดนฝึกพลังระยะหลังสักคนปลดปล่อยลมปราณออกมาเขาก็รับไม่ไหวแล้ว เมื่ออยู่ต่อหน้าคุณชายอินเผิง ไอ้หมอนี่แค่มดยังนับไม่ได้เลย ฉันว่านี่ก็อยู่ในจวนของคุณชายเทียนซิน และเป็นงานเลี้ยงที่คุณชายเทียนซินจัดขึ้นด้วย เวลาและสถานที่ไม่เหมาะกับการลงมือ ถ้าเปลี่ยนเวลา เปลี่ยนสถานที่คุณชายอินเผิงไม่มีทางพูดกับไอ้สวะเยอะขนาดนี้หรอก แค่ลงมือสบายๆก็ฆ่าไอ้หมอนี่ได้แล้ว แน่นอนน่าจะเกี่ยวกับผู้หญิงชุดขาวข้างๆคนนั้นด้วย ทันใดนั้นทุกคนแอบพยักหน้า ขณะนั้นชายหนุ่มที่ติดตามอยู่ด้านหลังอินเผิงตลอดเวลาก้าวออกมาข้างหน้า ส่งเสียงหือแล้วพูดว่า ช้าก่อนศิษย์พี่สวะแบบนี้จะกล้ารบกวนให้ศิษย์พี่ลงมือได้อย่างไร ถ้าเป็นแบบนั้นคงจะแปดเปื้อนมือศิษย์พี่ให้เป็นหน้าที่ผมเถอะ เมื่ออินเผิงได้ยินจึงหันไปมองชายหนุ่ม ยิ้มบางๆแล้วหยักหน้าจากนั้นจึงกวาดตามองทุกคนเอ่ยแนะนำเบาๆว่า ทุกท่านขอแนะนำสักหน่อยนี้เป็นศิษย์น้องสำนักเดียวกับฉันมีชื่อว่าชื่อถง งานประลองยุทธเก้าสำนักครั้งนี้ใกล้มาถึงแล้ว เดิมทีเขาไม่มีคุณสมบัติมาที่นี่ แต่เขาอ้อนวอนตลอดคนเป็นศิษย์พี่อย่างฉันก็จนปัญญาจริงๆ ครุ่นคิดอยู่นาน คิดว่าฉันก็โดนบำเพ็ญเซียนไม่ช้าก็เร็วต้องลาจากสำนักลาจากการคุ้มครองของผู้อาวุโสในตระกูลและมีวันที่ต้องออกมาเผชิญโลกเพียงคนเดียว มาเปิดหูเปิดตาในงานประลองยุทธเก้าสำนักครั้งนี้สักหน่อยก็ใช่ว่าจะไม่ได้ ศิษย์น้องของฉันอายุไม่มาก ปัจจุบันอายุแค่สิบหก ปี ทุกคนอย่ามองว่าเขายังอายุน้อยขนาดนี้ แต่ในบรรดาคนอายุน้อยในสำนักฉันก็ยังถือว่าใช้ได้ ตอนนี้มีผลการฝึกตนแดนฝึกพลังระยะหลัง คำพูดพวกนี้ของอินเผิงอันที่จริงทุกคนล้วนเข้าใจ คือใช้โอกาสในช่วงเวลานี้แนะนำศิษย์น้องอายุน้อยท่านนี้ พูดชื่อเสียงออกมาเป็นการทำให้สำนักโดดเด่นขึ้นด้วย บางทีในนี้ยังมีบางเรื่องที่คนนอกไม่รู้ ดังนั้นอิงเผิงจึงจงใจแนะนำให้รู้จัก แต่ตอนที่ได้ยินเขาพูดถึงผลการฝึกตนของชื่อถงก็ยังมีคนอุทานออกมาอย่างตกใจ แดนฝึกพลังระยะหลังอายุ สิบหก ปีถึงเพิ่งเข้าสู่แดนแต่ก็เป็นอัจฉริยะอันดับต้นๆที่หาได้ยาก แววตาตกใจและอิจฉาของทุกคนทำให้อินเผิงพอใจมาก ชื่อถงเองก็มีสีหน้ายโสโอหัง อินเผิงมองชื่อถงแล้วพูดอย่างราบเรียบว่าในเมื่อศิษย์น้องอยากลงมืองั้นให้ศิษย์น้องจัดการคนนี้แล้วกัน แต่ต้องจำเอาไว้ศิษย์น้องไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตเขา ไม่ว่าอย่างไรวันนี้ก็เป็นงานเลี้ยงที่คุณชายเทียนซินจัดขึ้น ที่นี่เป็นจวนของคุณชายเทียนซินด้วย อย่ารุนแรงเกินไป อย่าให้ใครหาว่าคนสำนักเต๋าเฉินเซียวของเราไร้มารยาทเข้าใจไหม ชื่อถงหน้าตาหน่อมแนมแต่คิ้วโค้งเรียวเหมือนดาบ ดวงตาเป็นประกายดุจดวงดาวกลับมีบุคลิกที่กล้าหาญองอาจ โดยเฉพาะแววตามีชีวิตชีวาเหมือนดาบแหลมคมของเทพเจ้า มีออร่าของความไม่หวาดกลัวขนาดนี้อำนาจที่ไม่เห็นใครอยู่ในสายตา ชื่อถงเดินออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าว แววตาอันแหลมคมมองไปยังหลินหยุน ไอ้สวสิทธิ์พี่ของฉันเกลี้ยกล่อมนายดีๆ แต่นายมองข้ามความหวังดีของผู้อื่นขนาดนี้ วันนี้ฉันจะสั่งสอนนายให้สาสม ให้นายรู้จักจำ ให้นายได้รู้ว่าบางคนไม่ใช่คนที่นายจะล่วงเกินได้ นายไม่เพียงแต่ล่วงเกินไม่ได้ขนาดนายหายใจต่อหน้าพวกเรายังผิดสมควรตาย เมื่อพูดจบหมัดหนักของชื่อถงกระแทกเข้าไปหาหลินหยุน พลานุภาพที่เกือบถึงแดนฝึกพลังระยะหลัง ระเบิดพลังออกมาตอนนี้ก็น่ากลัวเป็นอย่างมาก ขณะนั้นพลานุภาพบนตัวหลินหยุนก็ปลดปล่อยออกมาทันที แรงที่มองไม่เห็นปกคลุมชื่อถงเอาไว้ด้านใน พลานุภาพของหมัดหายวับไป ชื่อถงไม่สามารถขยับตัวได้แม้แต่น้อย วินาทีต่อมาก็โดนจับมาตรงหน้าหลินหยุน มือของหลินหยุนจับคอเขาเอาไว้ ทันใดนั้นไม่เพียงแค่ชื่อถงคนที่อยู่ในนี้ทุกคนเว้นแต่ซิงเฟยล้วนพากันหน้าเปลี่ยนสี อินเผิงสูดหายใจเฮือก ลงมืออย่างไม่รีรอ ซัดหมัดเข้าไปหาหลินหยุนเช่นกัน แต่หลินหยุนแค่ยกนิ้วขึ้นมาแต่เกิดเสียงดัง พลาก จนอินเผิงกระเด็นออกไป อินเผิงหวาดผวาเป็นอย่างมากพยายามควบคุมร่างกายตัวเอง แววตาที่มองหลินหยุนมีความอกสั่นขวัญแขวนฉายขึ้นมา ไม่อยากจะเชื่อเลยจริงๆว่าหลินหยุนจะมีผลการฝึกตนแข็งแกร่งถึงเพียงนี้ ส่วนคนที่มุงดูแทบจะมองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เห็นแค่อินเผิงเซถอยหลังไป พวกเขาเป็นทานยาทอรุ่นหลังในตระกูลใหญ่ที่เมืองกวางยักย้าย พวกเขาบางคนที่อายุมากหน่อยผลการฝึกตนจึงพอใช้ได้ แต่ส่วนใหญ่ผลการฝึกตนล้วนอยู่ในแดนฝึกพลังขั้นปฐมภูมิไม่ก็แดนฝึกพลังระยะกลางเท่านั้น สำหรับยอดฝีมือแดนยาทองแน่นอนว่าพวกเขาไม่รู้ว่ามันแข็งแกร่งขนาดไหน บวกกับมองไม่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้น หลินหยุนใช้มือหนึ่งบีบคอชื่อถงสายตามองไปยังอินเผิงพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชาสีหน้าไร้อารมณ์อย่ามาโยโมโหฉันไม่งั้นนายจะตายอย่างน่าเวทนาสำนักเตาเฉินเซียวปกป้องชีวิตนายไม่ได้หรอก พูดจบเขาสะบัดมือเหวี่ยงชื่อถงออกไป พลาก ชื่อถงกระแทกกับเสาในห้องโถงอย่างแรง จนเกิดเสียงดังสนั่น ทั้งห้องโถงสั่นอยู่ครู่หนึ่งน่าตกใจจนคนจำนวนมาก ร้องออกมาอย่างตกใจอีกครั้ง ตอนนี้แววตาที่ทุกคนมองหลินหยุนแปรเปลี่ยนไปจนหมดสิ้น ไม่มีใครคาดคิดว่าหลินหยุนที่โดนพวกเขาหัวเราะเยาะเย้ยอยู่นานจะแข็งแกร่งขนาดนี้ ศิษย์อัจฉริยะของสำนักเต๋าเฉินเซียวมีผลการฝึกตนแดนฝึกพลังระยะหลังอย่างชื่อถงเมื่ออยู่ในกำมือหลินหยุนกลับไม่มีแรงต่อสู้กลับสักนิด ส่วนอินเผิงใกล้ถึงยาทองระดับสามก็ไม่สามารถเอาเปรียบอะไรได้เลย นี่ นี่เป็นไปได้ยังไง คนคนนี้เป็นใคร ทำไมถึงมีผลการฝึกตนแข็งแกร่งเช่นนี้ หลินหยุน ไม่เคยได้ยินชื่อนี้มาก่อน ขนาดคุณชายอินเผิงยังไม่ใช่คู่ต่อสู้ ดูแล้วยังอายุน้อยขนาดนั้นทำไมถึงไม่มีใครรู้จักล่ะ ไม่ว่าจะพูดอย่างไร คนคนนี้กล้าแต่ต้องแม้กระทั่งคุณชายอินเผิงวันนี้คงไม่ใช่เรื่องดีแล้ว คุณชายอินเผิงไม่เพียงแต่จะมีเบื้องหลังยิ่งใหญ่ ยังเป็นเพื่อนสนิทของคุณชายเทียนซิน เฮ้อเฮ้อคนคนนี้รนหาที่ตายจริงๆ ช่อง Tam Jai To Day บทที่หนึ่งสามศูนย์สองจัดการเรื่องก่อนสักเล็กน้อย ถึงทุกคนจะตกใจกับพละกำลังอันแข็งแกร่งที่หลินหยุนแสดงออกมา อันที่จริงก็ยังตั้งสติไม่ได้ยากที่จะเชื่อ อินเผิงเป็นยาทองระดับสอง เกือบถึงยาทองระดับสามอย่างไม่มีข้อจำกัดทำไมเมื่อเผชิญหน้ากับสวะแบบนี้ถึงเป็นฝ่ายเสียเปรียบล่ะ ถึงจะตกเป็นฝ่ายเสียเปรียบจริงๆคนที่ชื่อหลินหยุนวันนี้คงถึงจุดจบแล้ว อินเผิงมีเบื้องหลังยิ่งใหญ่อีกทั้งยังเป็นเพื่อนคุณชายเทียนซิน คุณชายเทียนซินจะนั่งดูดายไม่ทำอะไรได้อย่างไร เป็นไปตามคาดมองหลินหยุนด้วยสายตาชั่วร้าย ถึงขนาดที่ไม่สนใจศิษย์น้องสำนักตัวเองอย่างชื่อถงอินเผิงพูดว่าไอ้เด็กน้อย นายรอฉันก่อนเถอะ พูดจบเขาก็เดินหันหลังออกจากห้องโถงไปด้านหลัง ส่วนหลินหยุนไม่ได้ลงมืออย่างหนักชื่อถงแค่บาดเจ็บเท่านั้น เมื่อเห็นอินเผิงออกไปเขาก็รีบตามไปด้วย ไม่มีใครกล้าเข้าใกล้หลินหยุนกับซิงเฟยพากันชี้นิ้วใส่ทั้งสองคน ไม่นานก็มีคนจำนวนมากพากันมาอีกล้วนเป็นคนที่มีฐานะสูง คนที่มาแต่ละคนล้วนสร้างความโกลาหลได้ไม่น้อย หลินหยุนกับซิงเฟยกลับไปหาที่นั่ง ไม่มีแมลงวันมาบินรบกวนด้านหน้าก็มีความสุขมาก ผ่านไปไม่นานคนที่ถูกเชิญมากันเกือบหมดแล้ว คนของเก้าสำนักใหญ่เป็นคนของสามสำนักใหญ่ที่มา แน่นอนว่าไม่ใช่อัจฉริยะที่เก่งกาจของสำนัก เรียกได้ว่าแค่มีชื่อเสียงอยู่บ้างเท่านั้น และมีสองคนจากสิบแปดสำนักเต๋า เมื่อคนพวกนี้มาถึงทุกคนถึงกับลืมเรื่องขัดแย้งที่เกิดขึ้นเมื่อครู่ไปชั่วคราว ต่างพากันมาล้อมพวกอัจฉริยะและพูดเยินยอ อัจฉริยะพวกนี้ต่างมีสีหน้าหยิ่งยโส สำหรับการเยินยอของทุกคนได้ผลเป็นอย่างมากถือว่าต่างเป็นสิ่งที่พวกเขาต้องการ พวกคนตระกูลใหญ่แต่ละตระกูลในเมืองกวางยักษ์ย้ายอยากใช้โอกาสนี้ทำความรู้จักกับศิษย์อัจฉริยะของเหล่าสำนักใหญ่ ส่วนอัจฉริยะพวกนี้ก็อยากรู้จักสภาพโดยรวมของทะเลกวางยักษ์ย้ายมากยิ่งขึ้นเหมือนกัน ได้รู้จักกับพวกตระกูลท้องถิ่นที่ทะเลกวางยักษ์ย้ายสำหรับพวกเขาแล้วก็มีข้อดีไม่น้อยนับได้ว่าเข้ากันได้เป็นอย่างดี หลินหยุนกับซิงเฟยก็กำลังมองคนพวกนั้นเหมือนกัน ซิงเฟยพูดว่าคนพวกนี้ไม่ใช่อัจฉริยะที่แท้จริงล้วนเป็นพวกที่ไม่มีคุณสมบัติเข้าร่วมงานประลองยุทธเก้าสำนัก ถึงเป็นศิษย์คนสำคัญของแต่ของสำนักตัวเอง แต่ไม่ถูกให้ความสำคัญเท่าไหร่ เป็นเพียงบทบาทเล็กๆเท่านั้น การมาครั้งนี้ น่าจะมีเป้าหมายสองอย่าง อย่างแรกคือมาชมงาน อย่างที่สองคือดูว่าจะเจอโชคดีได้อะไรดีๆที่ทะเลกวางยักษ์ย้ายหรือเปล่า สำนักแต่ละสำนักพวกเขาไม่ได้มีอะไรเลย แต่ตอนนี้พวกเขาออกมา นั่นจึงมีความแตกต่าง คนจำนวนมากไม่ได้เกรงกลัวผลการฝึกตนของพวกเขาแต่เกรงกลัวเบื้องหลังของพวกเขา ดังนั้นถ้ามีโอกาสจริงจะโดนพวกเขาหาผลประโยชน์ให้ตัวเอง หลินหยุนพยักหน้าไม่ต้องให้ซิงเฟยอธิบายเขาก็พอจินตนาการได้ แต่เขาแค่แปลกใจจนถึงตอนนี้คุณชายเทียนซินยังไม่โผล่หน้าออกมาเลย ดูเหมือนว่างานเลี้ยงแบบนี้ คุณชายเทียนซินคงไม่ได้จัดขึ้นเป็นครั้งแรกจึงทำให้มีอิทธิพลเช่นนี้ แต่ความหมายที่จัดงานนี้ขึ้นมาอยู่ตรงไหนกัน ถึงจะจัดขึ้นเพื่อทำความรู้จักกับศิษย์อัจฉริยะของสำนักใหญ่จริง แต่ส่งผลแค่กับตัวคุณชายเทียนซินเท่านั้น สำหรับทั้งสำนักกวางยักษ์ผลที่ใช้งานได้มีขีดจำกัดมาก เพราะที่พึ่งพิงอาศัยใหญ่ที่สุดของคุณชายเทียนซินรวมไปถึงทั้งสำนักกวางยักษ์ก็คือเมืองโบราณแห่งนี้ ถ้าออกไปข้างนอกไม่ว่าจะเป็นสำนักกวางยักษ์หรือตัวเขาเองโดยพื้นฐานแล้วแทบจะไม่มีอิทธิพลอะไรเลย ทำไมยังต้องทำเรื่องแบบนี้ล่ะ หรือบางทียังมีเรื่องที่เขายังไม่รู้อยู่ในนั้น สรุปว่าคุณชายเทียนซิน ต้องมีความคิดที่ไม่ให้คนรู้อย่างแน่นอน เมื่อคิดถึงตรงนี้เขากลับยิ่งอยากรู้เกี่ยวกับคุณชายเทียนซิน ซิงเฟยเห็นหลินหยุนไม่พูดต่อก็เปลี่ยนหัวข้อสนทนา นายแน่ใจเหรือว่าเราจะอยู่ต่อเมื่อกี้มีคนพูดว่าอินเผิงรู้จักกับคุณชายเทียนซินเชียวนะ ตอนนี้ไอ้หมอนั่นต้องไปหาคุณชายเทียนซินแน่ๆ ที่นี่คือเมืองกวางยักษ์ย้ายเป็นถิ่นของเขา ถ้าลงมืออย่างรุนแรง เราจะเสี่ยงต่อการโดนเปิดเผยตัวตนนะ เมืองกวางยักษ์ย้ายแห่งนี้ไม่แน่อาจมีคนของสำนักเทียนหยุนอยู่ ไม่กลัวการต่อสู้แต่เธอกังวลว่าตัวตนจะเปิดเผยออกมา ขืนถูกเปิดเผยอีกทั้งยังมีคนของสำนักเทียนหยุนอยู่ในเมืองนี้ จะทำให้เกิดความวุ่นวายมากมาย หลินหยุนพูดอย่างราบเรียบว่า เธอคิดว่าตอนนี้เรายังออกไปได้เหรอ ซิงเฟยได้ยินก็อดอึ้งไม่ได้ หมายความว่ายังไง หลินหยุนพูดว่า เรานั่งอยู่ที่นี่ไม่มีใครมาขัดขวาง แต่ถ้าจะออกไป ก็จะมีคนขัดขวางทันที จู่ๆซิงเฟยพูดอย่างไม่อยากเชื่อ ไม่หรอกมั้ง หลินหยุนพูดว่า เธอลองดูได้ ซิงเฟยกำลังจะลุกขึ้นแต่หลังจากคิดดูก็ไม่ได้ไปลองดู ขณะที่ทั้งสองกำลังคุยกันอยู่จู่ๆมีเสียงตะโกนดังมาจากด้านหลัง คุณชายเทียนซินมาถึงแล้ว ทันใดนั้นทุกคนพากันรีบลุกขึ้นยืนจากที่นั่งและหันไปมองที่ประตู เห็นสาวรับใช้สองคนเลิกผ้าม่านออกชายหนุ่มคิ้วโค้งเรียวเหมือนดาบดวงตาเป็นประกายดุจดวงดาวหน้าตาหล่อเหลาการแต่งกายหรูหราเดินออกมา อีกทั้งคนที่เพิ่งออกไปอย่างอินเผิงกับชื่อถงตอนนี้กำลังตามหลังคุณชายเทียนซินมาด้วย คนที่ออกมาเป็นคนสุดท้ายเป็นผู้อาวุโสแต่งกายธรรมดาธรรมดาท่านหนึ่ง คุณชายเทียนซิน ไม่พบคุณชายมานานมาก จากกันตั้งนาน ผลการฝึกตนของคุณชายก้าวหน้าขึ้นมาก ท่วงท่าของคุณชายดียิ่งกว่าเมื่อก่อนยินดีด้วยจริงๆครับ เมื่อเห็นคุณชายเทียนซินมาถึง อัจฉริยะจากสำนักใหญ่เหล่านั้นต่างพากันเดินเข้ามากันก่อน อีกทั้งยังพูดคำสรรเสริญเยินยอจำนวนมาก ไม่ใช่อื่นใดในเมืองกวางยักษ์ย้ายแห่งนี้อีกฝ่ายมีฐานะเช่นนี้ แน่นอนว่าถ้าไม่ใช่เมืองกวางยักษ์ย้ายนั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เดินมาถึงกลางห้องโถงข้างๆคืออินเผิงกับชื่อถงด้านหลังเป็นผู้อาวุโสที่ดูไม่โดดเด่น คุณชายเทียนซินใบหน้ามีรอยยิ้มบางๆเอามือประสานกันทำความเคารพแล้วพูดกับทุกคนว่ายินดีต้อนรับทุกท่านที่มาที่นี้วันนี้มีอัจฉริยะที่มีชื่อเสียงสะเทือนเลื่อนลั่นไปทั้งคุณชางช่างเป็นเกียรติกับที่นี่มาก ทุกคนน่าจะรู้ ทุกครั้งที่ถึงช่วงงานประลองยุทธเก้าสำนักฉันจะจัดงานเลี้ยงแบบนี้ขึ้นหนึ่งครั้ง จุดประสงค์คือทำความรู้จักกับผู้มีความสามารถโดดเด่นอย่างทุกท่าน แน่นอนว่าจะสามารถมอบความช่วยเหลือที่พอช่วยได้ให้กับทุกท่านด้วย นี่เป็นชายฝั่งทะเลกวางยักษ์ย้าย ทุกคนไม่ได้มาบ่อย คงรู้เกี่ยวกับทะเลกวางยักษ์ย้ายไม่มาก ทุกคนวางใจได้เลย มีคำถามอะไร สามารถมาสอบถามฉันได้ ฉันจะพยายามคลายความสงสัยให้ทุกคนอย่างเต็มที่ หวังว่าจะได้ช่วยเหลือทุกท่าน ต่อไป งานเลี้ยงของเราวันนี้ใกล้จะเริ่มขึ้นแล้ว แต่ก่อนจะเริ่มงานเลี้ยง ฉันมีเรื่องหนึ่งต้องสะสาง ทุกคนได้โปรดอภัยด้วย คุณชายเทียนซินพูดจาฉะฉานไม่ถือตัวเลยแม้แต่น้อย แต่เมื่อพูดถึงตรงนี้แววตาล้ำลึกของเขาหันมามองยังหลินหยุนกับซิงเฟยที่ยังนั่งอยู่ตรงมุมในตอนนี้ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ